สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสามค่ำเดือนยี่ปีขาน วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตา ลูกสาวตัวน้อยของพระเอกมาดเข้มจากค่ายช่อง เจ็ด เอช ดี กับคุณแม่อดีตแอร์โฮสเตสนะครับ เจ้าของธุรกิจความงามนะครับ มากความสามารถนะครับ วันนี้จะเป็นดวงชะตาของน้องวิรินนะครับ เด็กหญิงนภรักษ์คณารสนะครับ บุตรสาวตัวน้อยของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารสและคุณแม่วิกกี้คณารสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางชีวิตของน้องวิรินนะครับ จะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ ขอเท้าความสักเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับไทม์ไลน์คุณวิกกี้กับคุณเวียเนี่ยนะฮะ จนมาถึงทำให้เกิดน้องวิรินนะครับ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ผมเคยโพสต์ดวงชะตาของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์และคุณวิกกี้ในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ ช่วงนั้นมีกระแสข่าวว่าคุณเวียจะประกาศแต่งงานกับคุณสาวนอกวงการนะครับ แบบปัจจุบันทันด่วนนะครับทำเอาแฟนๆฮือฮาเลยนะครับ เกิดจากคุณแม่คุณเวียนะครับ คุณพลอยไพลินนะครับ บินกลับมาเยี่ยมคุณลูกนะครับ คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เมืองไทยนะครับ โพสต์ข้อความนะครับ ภาพครอบครัวนะครับ ใบหน้าแฟนสาวคุณเวีย พร้อมแคปชั่นว่า my family love you all ซึ่งแปลว่ารักทุกคนทุกๆคนเลยจ้ะครอบครัวของเรานะครับทำเอาเป็นประเด็นนะครับ กล่าวขานบนโลกออนไลน์นะครับ คลิปดังกล่าวนะครับ ผมเคยวิเคราะห์เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนไว้ว่านะครับ หนึ่งนะครับ ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ย่าง สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด นะครับ ของคุณเวียนะฮะ เมษาหกห้า ถึงเมษาหกหก โอกาสมีคู่ เป็นไปได้นะครับ ช่วงเดือนจรนะครับ มิถุนาหกห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มิถุนาหกห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมหกห้า โอกาสแต่งแบบฉับพลันทันทีก็เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับ แต่งเมื่อไหร่พร้อมมีลูกนะครับ คู่นี้ลูกคนแรกมีแนวโน้มจะเป็นผู้หญิงนะครับ ลูกสาวจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเมษาหกหก ถึงเมษาหกเจ็ด หรือก่อนหน้านั้นนะครับ ภาพรวมการแต่งงานคู่ครองนะครับ อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีของทั้งสองคนนะครับ ที่เคยวิเคราะห์ไว้อย่างนั้นนะครับ และแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับวิกกี้น้อยก็ได้ถือกำเนิดนะครับหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวนะครับโดยมี nickname หรือชื่อเล่นว่าน้องวิรินนะครับมีชื่อจริงชื่อจริงว่านพรักษ์นะครับคณารสนะชื่อแปลกแล้วก็เพราะดีด้วยนะครับณโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ พร้อมแคปชั่นจาก คุณเวียนะครับคุณวิกกี้และน้องวิรินสามคนเลยนะครับ แคปชั่นว่า our คณารส family นะครับ and baby วิริน hi to everyone นะครับซึ่งแปลว่าครอบครัวคณารสของพวกเรานะครับและหนูน้อยวิริน ขอทักทายทุกๆคนจ้ะว่างั้นนะครับ เป็นที่ยินดีนะครับของ เอฟ ซี ของคุณเวียและท่านผู้ชมด้วยนะครับต่างก็ ชื่นชมในความน่ารักของน้องวิรินกันเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางชีวิตนะครับเมื่อเติบใหญ่ของน้องวิรินนิดหนึ่งนะครับ น้องวิรินนพรักษ์คณารสเกิดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันจันทร์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนอ้ายเดือนหนึ่งปีขานนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอชื่นชมผู้ที่ให้ฤกษ์คลอดนะครับถือว่าเอ่อเป็นวันที่ดีมากนะครับลักษณะวันเกิดเป็นวันจันทร์เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงอยู่แล้วนะครับเดือนเกิดมีดาวอาทิตย์นะครับกลุ่มนะฮะเป็นเด็กขยันทำมาหากินเก่งด้วยเหตุที่อัตตะไปกระทบทาสีตนุไปกระทบทาสามีสิบสี่จักรพรรดิโดดเด่นเรื่องงานจะไม่ทำงานเล็กนะครับน้องวิรินเนี่ยด้วยมีสิบแปดมหาจักรพรรดิและสิบสี่จักรพรรดิในดวงเท่านั้นดวงชะตาจะมีโอกาสอยู่หรือไปเรียนต่างประเทศเมื่อเติบใหญ่นะครับด้วยเหตุที่สุภะ มีพระเกศแล้วก็กัมมะมีราหูเกาะอยู่ต้นดวงนะครับวันที่เกิดนั้นเป็นคนวันจันทร์นั้นหมายถึงจิตใจอ่อนโยน มีพรสวรรค์ด้านงานศิลป์บางอย่างนะครับโอบอ้อมอารีนะครับเดือนเกิดมีดาวอาทิตย์กุมเนี่ย มีลักษณะความเป็นผู้นำโดดเดี่ยวเข้มแข็งเหมือนจะเป็นคนที่ดูภายนอกอ่อนโยนแต่ว่าแฝงไว้ด้วยความเข้มแข็งอยู่ภายใน ความรักคู่ครองนะครับยังเล็กอยู่มากจะไม่กล่าวถึงแต่ก็จะขอบอกคร่าวๆว่าจะได้คู่มีทรัพย์นะครับส่งเสริมดวงชะตาพากันรวยอะไรประมาณนั้นในดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะมีปัญหาหน่อยตรงที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบเลือดนะฮะกระดูกตับไตระบบภายในนะครับซึ่งเป็นโรคประจำตัวที่เกิดขึ้น พอจะสรุปนะครับดวงชะตาของน้องวิริน นพรักษ์นะครับลูกคุณเวียและคุณแม่วิกกี้ดังนี้นะครับวันเกิดนะครับและเดือนเกิดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงนะครับภายภาคหน้าจะทำธุรกิจแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ขยันทำมาหากินเก่งดวงชะตาจะไม่ทำงานเล็กนะครับมีเกณฑ์จะ ไปอยู่หรือเรียนเมืองนอกนะครับเมื่อเติบโตสักนิดหนึ่งนะครับหากเติบใหญ่นะครับ จะได้คู่ส่งเสริมและมีทรัพย์นะครับ ข้อเสียหน่อยเดียวคือมีโรคประจำตัวเป็นระบบเลือดกระดูกตับไตระบบภายในบางอย่าง แต่ดูโดยภาพรวมเราต้องขอบอก เอฟ ซี ของคุณเวียของคุณวิกกี้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชม ว่าน้องวิรินนะครับมีดวงชะตาค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับต้องขอชมผู้ที่ให้ฤกษ์คลอดนะครับให้ฤกษ์ได้ดีและเหมาะสมยิ่งนักสำหรับเด็กผู้หญิง จะมีปัญหาอยู่หน่อยตรงที่คนที่เกิดวันจันทร์ ท่านผู้ชมด้วยนะครับห้ามมีสระทุกตัวและออ่างในชื่อน้องวิรินนั้นชื่อจริงไม่มีนะครับแต่ชื่อเล่นนั้นมีอยู่ถ้าเป็นไปได้ก็ปรับสักหน่อยนะครับสุขภาพก็จะได้แข็งแรงนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของน้องวิรินนะครับในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับก็เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือและสี่คือรูปใบหน้าห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านนะครับกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยชื่อดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่าสองร้อยคลิปขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ <coughs> ขออภัยฮะ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ